ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสามสองเก้าโดนพลังย้อนกลับจนได้รับบาดเจ็บ สีหน้าของกู่ยู่เย็นชาขึ้นมาทันที เขามองนางฟ้าอิงเยลด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรและพูดอย่างเย็นชานางฟ้าอิงเยลพูดล้อเล่นใช้ไหมคนอย่างศิษย์พี่หวงเฉาจะมีใครในโลกคุณชางที่เปรียบเทียบกับเขาได้ คงมีแค่บุตรอริยสัจพระบุตรกับบุตรทยนะเท่านั้นที่เปรียบเทียบกับศิษย์พี่หวงเฉาได้ คนอย่างฉันกู่ยู่ ถึงแม้จะได้รับการขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะวัยรุ่นที่เป็นรองแค่ศิษย์พี่หวงเฉาเท่านั้น แต่ฉันจะไปเปรียบเทียบกับศิษย์พี่หวงเฉาได้ยังไง นางฟ้าอิงเยเว่ใช้ศิษย์พี่หวงเฉาเยาะเย้ยกู่ยู่เรื่องนี้คุณคิดผิดไปแล้ว กู่ยู่นับถือศิษย์พี่หวงเฉามากๆในโลกคุณชางคงไม่มีใครเทียบได้ อย่างไรก็ตาม ในเมื่อนางฟ้าอิงเยลพูดถึงศิษย์พี่หวงเฉาหลายครั้ง จากคำพูดของคุณแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคุณสามารถเทียบกับศิษย์พี่หวงเฉาของสำนักเราได้ถ้างั้นกู่ยู่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน นางฟ้าอิงเยเว่จะมีพลังที่แข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน นางฟ้าอิงเยเว่จะเทียบกับศิษย์พี่หวงเฉาของเราได้จริงๆหรือเปล่า เมื่อพูดจบ ร่างกายของกู่ยู่ก็ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา เขาเป็นยอดฝีมือแดนยาทองระดับห้าและปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา เขาสมแล้วที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นยอดฝีมือในสำนักเทียนหยุนที่เป็นรองแค่หวงเฉาเท่านั้น ด้วยพลังที่เขามีอยู่ในตอนนี้น่าจะมีความแข็งแกร่งเท่ากับผู้อาวุโสทั่วไปของสำนักแล้ว ถ้านำเขาไปเทียบกับสิบแปดสำนักเต๋าและเป็นสำนักที่ค่อนข้างอ่อนแอ เขาสามารถเป็นเจ้าสำนักได้เลย นี่คือความแข็งแกร่งของเก้าสำนักใหญ่ เมื่อสัมผัสพลังอันแข็งแกร่งที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของกู่ยู่ดวงตาของนางฟ้าอิงเยลก็กระตุกทันทีสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม สำหรับชื่อเสียงของกู่ยู่เมื่อเอาเทียบได้กับนิ่งเป่ยเฉินของสำนักเต๋าเฉินเซียวเขาด้วยกว่าเล็กน้อยแต่พลังของพวกเขาสูสีกันเลย ซิงเฟยที่อยู่ด้านล่างอุทานออกมาและพูดกับหลินหยุนสำนักเทียนหยุนถ่อมตัวมากๆและมีอันดับในเก้าสำนักใหญ่ที่ไม่ค่อยสูงนัก ไม่ใช่สำนักที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ลูกศิษย์ในรุ่นนี้ต่างเป็นอัจฉริยะเหมือนกัน นี่มันเป็นเรื่องจริง หวงเฉายอดฝีมือแดนยาทองระดับหก สามารถปลดปล่อยพลังเทียบเท่ายอดฝีมือแดนยาทองระดับเจ็ดได้ ไม่ต้องพูดถึงสุดยอดอัจฉริยะแบบหวงเฉา คนอย่างกูยู่จางเซี่ยวยู่เจียงยี่และคนอื่นๆก็ถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะระดับต้นๆของโลกคุณชางเลย สำหรับหวงเฉาและบุตรอริยสัจและคนในระดับนี้ถือได้ว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะแล้ว พวกเขาไม่ได้อยู่ระดับเดียวกันและคนเหล่านี้ก็มีอยู่น้อยมากๆ กูยู่มองไปที่นางฟ้าอิงเยลและหัวเราะอย่างโหดเหี้ยมแล้วพูดนางฟ้าอิงเยเว่ฉันอาจจะรู้เหมือนกันว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน เมื่อนางฟ้าอิงเยเว่ได้ยินเธอก็พูดอย่างเย็นชา กูยู่คุณคิดว่าฉันกลัวคุณจริงๆเหรอในเมื่อคุณอยากหาเรื่องตายฉันก็จะสนองตามที่คุณต้องการ ร่างกายของนางฟ้าอิงเยวก็ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา มีผ้าแพรผืนหนึ่งพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วเมื่อเจอลมแล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นและปกคลุมไปทั่วฟ้าดิน จู่ๆพลังของเธอก็สูงกว่ากูยู่ทันที เมื่อมองเห็นพลังอันแข็งแกร่งของนางฟ้าอิงเยวคนของทั้งสองฝ่ายต่างตกตะลึงทันที ลูกศิษย์เหล่านั้นของสำนักหยุนเยเว่ พวกเธอตกตะลึงและดีใจไปด้วย ศิษย์พี่ใหญ่ยังไงก็เป็นศิษย์พี่ใหญ่ ดูเหมือนศิษย์พี่ใหญ่จะสร้างยาทองระดับหกสำเร็จแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่แข็งแกร่งมากๆไม่แปลกใจเลยที่เธอเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นของสำนักหยุนเยเว่ ฮือกูยู่คนนี้มีชื่อเสียงมานาน เขาคงนึกว่าพลังยาทองระดับห้าของตัวเอง สามารถเอาชนะศิษย์พี่ใหญ่ได้ เขาอยากจะข่มสำนักหยุนเยเว่ของเราก่อนที่จะถึงงานประลองเก้าสำนักใหญ่ แต่เขาคงคาดคิดไม่ถึงจริงๆพลังของศิษย์พี่ใหญ่จะสูงกว่าเขาพลังของเขาเทียบศิษย์พี่ใหญ่ไม่ได้เลย สมน้ำหน้า อย่างนี้เขาเรียกว่ายกก้อนหินขึ้นมาแล้วก้อนหินหล่นลงไปทุบโดนหน้าเท้าของตัวเอง ดูให้ดีๆว่าศิษย์พี่ใหญ่จะสั่งสอนเขายังไง เมื่อก่อนเคยได้ยินคนอื่นพูดกูยู่เป็นคนที่สุภาพถ่อมตนมากๆใครจะไปคาดคิดว่าเจอเขาในวันนี้เขาเป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอกเท่านั้น ดังคำที่ว่าได้ยินชื่อเสียงมิสู้ได้พบหน้า ลูกศิษย์หญิงหลายๆคนของสำนักหยุนเยเว่พวกเธอเกลียดชังกูยู่มากๆเมื่อสักครู่ตอนที่เพิ่งพบเจอกูยู่พวกเธอยังรู้สึกชอบกูยู่อยู่ แต่หลังจากกูยู่แสดงท่าแท้ของตัวเองออกมา พวกเธอก็ไม่มีความคิดแบบนี้อีกแล้ว ส่วนอีกด้านหนึ่งมีลูกศิษย์สองคนของสำนักเทียนหุนหยุนและมีลูกศิษย์ของสำนักอื่นๆอีกสองคน แต่พลังของพวกเขาไม่ค่อยแข็งแกร่งมากนักน่าจะอยู่แดนยาทองระดับหนึ่งและระดับสอง จากการแต่งตัวของพวกเขาน่าจะไม่ใช่คนของเก้าสำนักใหญ่ ตอนนี้เมื่อพวกเขาเห็นความแข็งแกร่งของอิงเยเว่สีหน้าของทั้งสี่คนก็เคร่งขรึมขึ้นมาทันที โดยเฉพาะลูกศิษย์สองคนของสำนักเทียนหุนหยุนพวกเขาสบตากันต่างฝ่ายต่างมองเห็นความกังวลใจจากสายตาของอีกฝ่าย ส่วนกูยู่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เขาคาดคิดไม่ถึงจริงๆพลังของอิงเยเว่จะแข็งแกร่งมากขนาดนี้ พลังของเธอสูงกว่าตัวเองอีก ตอนนี้เขาไม่กล้าประมาทเลยเขาปลดปล่อยวิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทั้งหมดออกมาและต่อสู้กับอิงเยเว่ทันที บนท้องฟ้าเกิดความปั่นป่วน ทั้งสองคนใช้วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของตัวเองออกมา นางฟ้าอิงเยวได้เปรียบทันทีเธอใช้พลังทั้งหมดโจมตีใส่กูยู่อย่างบ้าคลั่ง ส่วนกูยู่ทำได้แค่ค่อยปกป้องตัวเองเขาไม่สามารถตอบโต้ได้เลย แต่มองดูแล้วนางฟ้าอิงเยวคงไม่สามารถสังหารอีกฝ่ายได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่เมื่อมองจากสถานการณ์ในตอนนี้กูยู่โดนสังหารจนเสียชีวิต มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว ด้านล่าง ซิงเฟยเชียร์อิงเยเว่อยู่ตลอดเวลา สำหรับสำนักเทียนหยุนเธอรู้สึกไม่ดีกับสำนักนี้อยู่แล้ว คิดไม่ถึงจริงๆในกลุ่มวัยรุ่นของสำนักหยุนเยเว่ยังมีลูกศิษย์อัจฉริยะแบบนี้อยู่ด้วย คุณน่าจะไม่ค่อยรู้จักข่าวลือของโลกภายนอกครั้งนี้สำนักหยุนเยเว่คงรักษาตำแหน่งเก้าสำนักใหญ่ไม่ได้อีกแล้ว แต่ก็มีลูกศิษย์บางคนไม่ได้เหมือนกับข่าวลือพวกนั้น รักษาตำแหน่งเก้าสำนักใหญ่เอาไว้คงไม่มีปัญหาแล้ว แข็งแกร่งจริงๆยาทองระดับห้าขั้นสูงสุด เมื่อใช้วิชาลับออกมา แม้แต่ยอดฝีมือแดนยาทองระดับหกทั่วไป เธอก็สามารถต่อสู้ได้อย่างสูสี ขณะพูดเธอก็หันหน้ากลับมองหลินหยุนที่อยู่ข้างๆสายตาของหลินหยุนมองไปที่การต่อสู้ของสองคนนั้นด้วยสายตานิ่งสงบ เมื่อได้ยินคำพูดของซิงเฟยเขาก็พูดเบาๆเธอจะพ่ายแพ้แล้ว เมื่อซิงเฟยได้ยินคำพูดเหล่านี้เธอก็นิ่งไปชั่วครู่แล้วพูดใครเหรอคนที่คุณพูดว่าจะพ่ายแพ้คือกูยู่ใช่ไหมเรื่องนี้คุณไม่ต้องพูดทุกคนมองออกอยู่แล้ว ซิงเฟยกลอกตาทันที หลินหยุนถอนหายใจและพูดคนที่ฉันพูดถึงคือผู้หญิงที่ชื่ออิงเยเว่ต่างหาก ซิงเฟยอึ้งไปเลย จากนั้นเธอก็พูดด้วยความเหลือเชื่ออะไรนะคุณพูดว่าอิงเยเว่จะพ่ายแพ้เหรอมันเป็นไปได้ยังไงคุณเสียสติไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้เธอยังได้เปรียบกูอยู่อยู่คุณดูให้ดีๆสิว่าตอนนี้กูยู่ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลย เธอจะพ่ายแพ้ได้ยังไง หลินหยุนพูดเบาๆคุณมองเห็นแค่ภายนอกเท่านั้น ซิงเฟยไม่เข้าใจจริงๆเธอฟังคำพูดของหลินหยุนไม่รู้เรื่องและมองไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากพลังของเธอยังอ่อนแออยู่ คำพูดของคุณหมายความว่ายังไง หลินหยุนพูดผู้หญิงคนที่ชื่ออิงเยเว่พลังของเธอเพิ่มขึ้นด้วยวิธีลับๆทำให้รากฐานพลังของเธอไม่ค่อยมั่นคง ดังนั้นก่อนหน้านี้เธอพยายามที่จะไม่ลงมือต่อสู้กับอีกฝ่าย ตอนนี้เธอลงมือ นั่นเป็นเพราะเธอไม่มีทางเลือก ถ้าเธอลงมือต่อสู้และสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้เธอคงเอาชนะอีกฝ่ายได้นานแล้ว ตอนนี้ถ้าเธอไม่สามารถเอาชนะได้อย่างรวดเร็ว มันจะส่งผลกระทบต่อเธอมากๆช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสามสามศูนย์สังหารกูยู่ เมื่อหลินหยุนพูดจบสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับที่หลินหยุนพูดทันที วินาทีที่แล้วนางฟ้าอิงเยเว่ที่ยังได้เปรียบอยู่แต่วินาทีต่อมาเธอรีบถอยหลังทันที ทั้งทั้งที่ไม่มีพลังอะไรโจมตีใส่เธอเลย ในเวลาเดียวกันเธอก็กระอักเลือดสดออกมา จากนั้นทวารทั้งเจ็ดของเธอก็มีเลือดไหลออกมาแม้แต่รูขุมขนก็มีเลือดซึมออกมาเหมือนกัน ทำให้ชุดสีขาวที่เธอใส่อยู่กลายเป็นชุดสีเลือดอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเธอสั่นเทาไปหมดสีหน้าของเธอขาวซีดมากๆเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนตกใจจนหน้าซีดอีกครั้ง กูยู่ที่รับมืออย่างยากลำบากเมื่อสักครู่ตอนนี้เขาหัวเราะออกมาทันที กูยู่มองไปที่นางฟ้าอิงเยลและพูดด้วยความดีใจนางฟ้าอิงเยเว่ทำไมคุณไม่โจมตีฉันอีกละฮ่าฮ่าฮ่าอีกไม่นานคุณก็จะสามารถสังหารฉันได้แล้วทำไมคุณต้องล้มเลิกกลางคันด้วย สีหน้าของนางฟ้าอิงเยเว่แย่มากๆเธอกัดฟันตัวเองดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ถ้าให้เธออีกสองสามวันเธอก็คงไม่โดนพลังย้อนกลับจนบาดเจ็บขนาดนี้เธอสามารถสังหารคนหน้าไหว้หลังหลอกคนนี้ได้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เธอทำอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้ว ถ้ายังต่อสู้กับเขาอีกไม่เพียงไม่สามารถสังหารอีกฝ่ายได้ไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายสังหารเธอแค่พลังย้อนกลับก็คงทำให้เธอบาดเจ็บจนเสียชีวิตได้ ในเวลานี้ ลูกศิษย์หญิงหลายๆคนของสำนักหยุนเยเว่พุ่งมาข้างหน้าด้วยความตกใจ พวกเธอมาถึงด้านหน้าของนางฟ้าอิงเยลและพยุงเธอไว้ทันที ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ใหญ่คุณเป็นยังไงบ้าง ศิษย์พี่ใหญ่คุณบาดเจ็บได้ยังไงคนคนนั้นใช้พลังลึกลับลอบโจมตีคุณใช่ไหม ยังต้องถามอีกหรือต้องเป็นฝีมือของคนไร้ยางอายอย่างกู่ยู่แน่นอน เขารู้ว่าตัวเองไม่ใช่คู่ต่อสู้ของศิษย์พี่ใหญ่เขาก็เลยใช้พลังลึกลับที่พวกเรามองไม่เห็นลอบทำร้ายศิษย์พี่ใหญ่ไม่งั้นศิษย์พี่ใหญ่จะบาดเจ็บได้ยังไง สีหน้าของนางฟ้าอิงเยเว่แย่มากๆเธอหายใจเร็วๆและหอบมากๆเมื่อได้ยินคำพูดของศิษย์น้องเหล่านี้เธอตะโกนด่าทันทีหุบปากเดียวนี้รีบออกไปจากที่นี่เร็วๆศิษย์น้องเหล่านั้นได้ยินคำพูดพวกเธอส่ายหัวทันทีศิษย์พี่พวกเราไม่ไปถ้าวันนี้ต้องตายพวกเราก็จะตายไปด้วยกัน ถ้าต้องจากไป พวกเราก็ต้องจากไปพร้อมกัน เพลีย นางฟ้าอิงเยเว่ตบหน้าศิษย์น้องคนนั้นทันทีและเธอก็ด่าออกมาเศษสวะพวกเธออยู่ตรงนี้จะกลายเป็นภาระของฉันเปล่าๆฉันบอกให้พวกเธอไสหัวไปไม่ต้องมาพูดมากอีก ศิษย์น้องเหล่านั้นไม่ได้เป็นคนโง่ พวกเธอรู้ตัวดีการกระทำของศิษย์พี่ เพื่อสร้างโอกาสให้พวกเธอมีชีวิตรอด อย่างไรก็ตามในสายตาของพวกเธอทุกคนแน่วแน่มากๆพวกเธอกัดฟันตัวเองและน้ำตาคลอ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นการแสดงมิตรภาพที่ซาบซึ้งมากๆทำให้ฉันใจสลายไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า นางฟ้าอิงเยลศิษย์น้องหลายๆคนของคุณพูดว่าฉันใช้วิธีสกปรกทำร้ายคุณตอนนี้คุณช่วยอธิบายหน่อยก็แล้วกัน ฉันเป็นคนลอบทำร้ายคุณหรือเปล่า นางฟ้าอิงเยเว่หายใจเข้าลึกๆเธอมองกูยู่ด้วยสายตาเย็นชามากๆและพูดทันทีกูยู่อย่าพูดไร้สาระอีกเลยวันนี้ฉันตกอยู่ในมือของคุณฉันไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว อยากฆ่าหรือทำร้ายก็แล้วแต่คุณเลย กูยู่หรี่ตาตัวเองสายตาของเขาเย็นชามากๆหึไม่รู้จักประมาณตนสำนักหยุนเยเว่ของพวกคุณมาประลองเก้าสามเก้าใส่นันครั้งนี้แม้แต่ตำแหน่งเก้าสำนักใหญ่ก็คงรักษาเอาไว้ไม่ได้ แต่สำนักของคุณยังกล้าปกป้องหลินชางฉองอีก สำนักของพวกคุณไม่รู้จักประมาณตนเลย เจ้าสำนักของเราไม่อยากหาเรื่องสำนักหยุนเยเว่ที่มีแต่ผู้หญิง แต่พวกคุณยังกล้าอวดดีอีก ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วพวกคุณก็ต้องชดใช้ วันนี้ฉันจะสังหารศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเธอตรงนี้ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน สำนักหยุนเยเว่จะทำยังไง ขณะพูด มีหมัดที่ทรงพลังมากๆโจมตีใส่นางฟ้าอิงเยลอย่างรวดเร็ว พลังของหมัดรุนแรงมากๆทำให้ฟ้าดินปั่นป่วน สีหน้าของนางฟ้าอิงเยเว่ดูแย่มากๆสายตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเธอใช้พลังอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ผลักศิษย์น้องทั้งหมดออกไป ตัวเธอเองใช้ผ้าแพรออกมาอีกครั้งและต่อสู้กับหมัดของกูยู่ทันที ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ กูยู่ถ้าคุณกล้าสังหารศิษย์พี่ใหญ่สำนักหยุนเยเว่ของเรากับสำนักเทียนหยุนจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ศิษย์พี่ใหญ่ ในเวลานี้ท้องฟ้าที่ปั่นป่วนอยู่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรจู่ๆมันก็นิ่งสงบทันที หมัดของกูยู่สลายและหายไปทันที มีร่างร่างหนึ่งปรากฏตัวและต่อยหมัดออกไปทันที ตูม กรอบแกรบ วินาทีต่อมาร่างกายของกูยู่ก็แตกสลายทันที แม้แต่ยาทองก็แตกสลายกลายเป็นผุยผง มันยังไม่จบวินาทีต่อมา ร่างนั้นหันหน้ากลับมาและต่อยหมัดใส่คนของสำนักเทียนหยุนที่อยู่ข้างๆอีกครั้ง พลังหมัดพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว มีคนสี่คนพร้อมกับยาทองสี่อันแตกสลายกลายเป็นผุยผงทันที เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนางฟ้าอิงเยลตกตะลึงทันที ศิษย์น้องหลายๆคนที่โดนเธอผลักออกไปต่างก็ตกตะลึงเหมือนกัน สายตาของพวกเธอ ต่างมองไปที่ผู้ชายวัยรุ่นที่เพิ่งปรากฏตัว ส่วนหลินหยุนมองพวกเธอแค่ครั้งเดียวจากนั้นก็บินไปอยู่ข้างซิงเฟยทันที เขามองไปที่ซิงเฟยและพูดเบาๆ พวกเราไปกันเถอะ ซิงเฟยหายใจเข้าด้วยความตกใจเธอค่อยๆหายใจออกและพยักหน้าจากนั้นก็บังคับรถเมฆและบินไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ทันที มองดูสองคนนั้นนั่งรถเมฆจากไป ศิษย์น้องหลายๆคนของสำนักหยุนเยเว่รีบเดินมาที่ข้างๆอิงเยเว่มีศิษย์น้องคนหนึ่งยังไม่ได้สติเธอมองไปที่นางฟ้าอิงเยลด้วยความเหลือเชื่อและพูดศิษย์ศิษย์พี่ใหญ่คนคนนี้เป็นใครเขาทำไมเขาต้องช่วยพวกเราด้วย อิงเยเว่ก็ยังไม่ได้สติเหมือนกันเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นเธอถอนหายใจยาวๆและส่ายหน้าทันทีแล้วพูดฉันก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง มันเป็นไปได้ยังไง ศิษย์พี่ใหญ่คุณไม่รู้จักเขาเหรอ ถ้าไม่รู้จักกันทำไมคนคนนี้ต้องลงมือช่วยพวกเราด้วย และพลังของคนคนนี้น่ากลัวมากๆมองจากหน้าตาของเขา อายุน่าจะประมาณยี่สิบต้นๆและไม่เกินยี่สิบห้า แต่เขาสามารถสังหารกูยู่ในชั่วพริบตา ฉันคิดว่าอย่างน้อยเขาต้องฝึกฝนถึงแดนยาทองระดับหกแล้ว คนคนนี้เป็นลูกศิษย์อัจฉริยะของสำนักไหนกันแน่ พวกเธอที่ได้รับการช่วยชีวิตรู้สึกงงมากๆพวกเธอไม่เข้าใจจริงๆว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ อย่างไรก็ตามอิงเยเว่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเธอรีบเก็บแหวนเก็บของของกูยู่และคนอื่นๆและพาศิษย์น้องคนอื่นๆจากไปทันที ส่วนอีกด้านหนึ่ง ซิงเฟยมองไปที่หลินหยุนเธอขมิบปากและพูดทำไมคุณถึงไม่พูดกับพวกเธอเลยพวกเธอทุกคนต่างเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตางดงามนะ หลินหยุนพูดเบาๆไม่มีอะไรจะพูด เมื่อพบเจอเรื่องนี้เข้าถ้าไม่ลงมือช่วยก็ไม่ดี หลินหยุนพูดความในใจออกมา เธอรู้สึกดีกับสำนักหยุนเยเว่นั้นเป็นเพราะเย่เยว่าเป็นคนสร้างสำนักแห่งนี้พวกเธอเป็นลูกศิษย์ลูกหลานของเย่เยว่า แน่นอนว่าสองเยเว่และคนอื่นๆบางคนเขารู้สึกดีและชื่นชมพวกเธอ เมื่อเจอเรื่องแบบนี้ถ้าไม่ลงมือก็คงเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามถ้าให้เขาต้องพูดคุยกับอีกฝ่ายมันไม่จำเป็นอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ